ก็ที่เคยจะให้ที่555อยู่ไม่นิ่ง555เนาะ
ซึ่งตอนนี้ผู้ติดตามไป
5,800 5,000
5,800 กว่าแล้ว
ใช่อ่ะทีนี้เราก็จะมาประกาศรายชื่อแล้วกันตามกติกาคนที่ทั้งที่ดูแล้วเราที่เราตัดสินแล้วก็ทำตามกติกาถูกต้องที่จะได้รับหนังสือนิตยสาร
โอเค
GQ เล่มนี้หน้าปกพี่ไบร์ทไป อันนี้ก็คือเป็นของ
เราได้เลือกแล้ว เลือกอยู่นานผ่านการตกลงมาแล้ว
อือฮะ
ได้แก่คุณ ยูจีป่ะ
อือฮึ
คุณยูจีกับแคปชั่นที่ว่า
อ่า
ขำยิ้มฟิน นี
อืม่
เราต้องตบมือให้เขาไหม
ทำไมเราถึงเลือกอันนี้เพราะว่ามันเป็นคำสามคำที่จำกัดความก็คือเวลาที่เราประมวลผลจากคนที่เข้ามาคอมเมนต์เราแล้วกันว่าเขาบอกว่าเอ้ยขำนะแล้วก็ทำให้หลายคนได้ยิ้มแล้วก็แบบสร้างความฟินให้กับทุกคนและมีความสุขกับทุกคนได้อะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าอันนี้แหละคือความ
มีรอยยิ้มในทุกๆวัน แคปชั่นของความหมายของคำว่าอยู่ไม่นิ่ง
บอก ตัวตนอยู่ไม่นิ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
นะ
ยินดีกับคุณยูจีด้วยแล้วก็ ให้ DM เนาะมาแจ้งที่อยู่กับพี่แอร์ ได้เลยแล้วก็
จ้ะเดี๋ยวหนูทักไปก็ได้
ใช่เดี๋ยวเราก็จะมีจัดส่งนิตยสาร GQ เล่มนี้ไปให้จ้ะ
ค่ะ แต่ว่าเขามีอันนี้มาด้วยนะขอให้ได้ขอให้โดนวะ
<laughs> ภาวนา
โอเคโดนแล้วนะก็คือว่า
เดินนะ อือฮึ
ไปบนบานศาลกล่าวอะไรก็ไปแก้ได้เลยได้แล้วจ้ะ
ใช่ใช่จ้ะเดี๋ยวเราก็จะจัดส่งไปให้เนาะตัวนี้
โอเคเดี๋ยวจะส่งพี่ไบรท์ ถึงบ้าน
อ่ะ
ขออภัยในความล่าช้าด้วยเพราะว่าเราทำคลิปอื่นแล้วก็พอดีติดธุระทุเรื่องอะไรมากมาย
อืม อ่ะฮะ จ้ะโอเคได้จ้ะรอรับรางวัลได้เลยนะคะทุกคน
จ้ะ โอเค คำยิ้มฟินนะจ๊ะ
จ้า
พูดถึงคนอื่นเนาะคนอื่นๆที่ร่วมกิจกรรมก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็เราได้อ่านทุก
อืม อืม อืมแคปชั่น
แคปชั่นนะจริงๆเราชอบหลายแคปชั่นแล้วชอบมากบางแต่ว่าแค่ว่าบางคอมเมนต์บางแคปชั่นอาจจะมีไม่ตรงตามกติกาบ้างหรือบางคนก็แบบซ้ำกันนะอย่างมีคำที่เราชอบเหมือนกันก็คืออะไรวะคำที่เราชอบซ้ำกัน
อืม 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 เนี่ย ก็มีอ่ะฮะนั่นแหละก็คือแต่ว่าแบบก็คือ แต่ถ้าเผื่อตรงแล้วก็จำไอ้ตรงกติกาให้ที่สุดก็นี่แหละเนาะ
จำไม่ได้ละ ก็คือคนนี้แหละ
อืมอ่ะโอเคจ้า
โอเค ละไปจ้า
จ้าขอบคุณนะคะทุกคน
เอาพี่ไปนอนกอดจ้าขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามกิจกรรมใหม่ๆเนาะว่ามีอะไรบ้างถ้าเกิดมีอะไรสนุกๆก็จะมาเล่นกันอีกจ้ะ
จ้า อือฮึ จ้ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ